สำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ หน่วยที่ 1 เรามาโรงเรียนเรื่องสัญลักษณ์ของฉัน เด็กๆก็จะหยิบแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ เป็นหน้าที่ 2 ของกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ในนี้นะคะเด็กๆก็จะสังเกตว่ามีรูปภาพ 2 ภาพใช่ไหม มีเป็นเด็กชายแล้วก็เด็กหญิง เราก็จะเลือกระบายสีนะคะ ภาพที่เป็นเพศเดียวกับตัวเราเองอย่างคุณแหม่มเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ คุณแหม่มก็เลือกระบายสีเด็กหญิงนะคะ จากนั้นถ้าเราระบายสีเสร็จแล้วเราก็จะใส่สัญลักษณ์ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้ แล้วเราก็จะตัดตามรอยประ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะติดลงไปในไม้ไอศกรีมค่ะ หรือถ้าใครไม่มีไม้ไอศกรีมนะคะ เราจะใช้ตะเกียบแทนก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ หลังจากที่เราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดกระดาษกันนะคะ ตัดตามรอยปะเรามาเริ่มตัดกันเลยค่ะ กรรไกรนะคะเด็กๆเป็นของมีคมนะคะ เวลาเด็กๆใช้นะคะ เด็กๆต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็จะตัดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาใส่สัญลักษณ์ของเรา เดี๋ยวครูแหม่มจะใส่สัญลักษณ์เป็นชื่อย่อของครูแหม่มนะคะ ครูแหม่มก็จะใช้อักษร M ได้สัญลักษณ์แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาประกอบเป็นพัดกันค่ะ เพื่อให้พัดเรามีความแข็งแรงนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูแหม่มก็จะใช้กระดาษแข็งนะคะ ลองอีกทีนึง แต่ถ้าบ้านใครไม่มีนะคะ สามารถใช้กระดาษลังหรือว่า กล่องที่ใส่พัสดุมาเวลาที่มีคนมาส่งของบ้านเราก็ได้นะ ใช้ได้ เอามาทาบลงไปนะคะ แล้วก็ ใช้ดินสอวาดตามรอย ทาบลงไปแล้วก็วาดตามรอย แบบนี้นะคะ วาดให้รอบเลยนะคะเด็กๆวาดรอบแล้วได้หนึ่งรอบแล้วเราก็จะได้เป็นรอยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัดอีกครั้งหนึ่งตัดตามรอย กระดาษแข็งเนี่ยนะคะก็จะตัดยากนิดนึงอันนี้ผู้ปกครองก็สามารถช่วยเด็กๆตัดได้นะคะ การใช้กรรไกรมีประโยชน์นะคะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือไปด้วยค่ะ ทำให้กล้ามเนื้อมือแข็งแรง ตัดเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะมาประกอบพัดกันนะคะโดยใช้กาวทาลงไปนะคะทาให้ทั่วเลย ทาให้ทั่วแผ่นนี้ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้ไอศกรีมนะคะ ใช้ไม้ไอศกรีมทาบลงไป พอประมาณนะคะ ประมาณนี้ ข้างล่างนี้เราก็จะเหลือไว้นะคะสำหรับเป็นด้ามพัด แล้วก็นำภาพที่เราระบายสีไว้นะคะมาปะติดปะลงไป แบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะลูบ ให้กาวติดกัน เห็นไหมคะ เราก็จะได้พัด หนึ่งอันเสร็จแล้ว ใช้ได้ด้วยนะคะเนี่ยเย็นด้วยเด็กๆก็สามารถใช้ แทนพลังงานได้เลยนะคะประหยัดค่าไฟด้วยนะคะการใช้พัด สำหรับคลิปนี้นะคะกิจกรรมนี้วันนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ